พี่น้องครับ ยางเป็นกิโลเลยมื้อนี้ ยางเป็นกิโลเลย ได้มาแล้วนะครับเอกสารรถครับผม เดี๋ยวเราจะนำรถเข้านะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ เปิดกล้องกันอยู่ อรัญญประเทศเลยนะครับพี่น้อง วันนี้เอาของเข้าครับพี่น้อง ไปเอกสารเฮ็ดยังมาเรียบร้อยแล้วล่ะ ตอนนี้กำลังเรียนอ้อมประเทศอรัญอยู่นะครับ เขาอีกทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะทางไม้ที่เจ้าอนุญาตให้รถบรรทุกเขาเนาะ ตอนนี้กำลังเดินทางครับพี่น้อง ทางออมมาทางนี้แหละครับทางเขาเรียกน้องเอียนเนาะ คลองน้ำใสน้องเอียนนะครับผม วิ่งอ้อมเพื่อที่จะไป เอาสินค้าไปส่งเขานะครับผม กาวปูนกาวเวเบอร์นะครับก็น้ำยา ออกมาแล้วค่ะ งานยาวเลยพี่น้อง คือเลยว่าเดี๋ยวออกมาตอนไหนกะอาบน้ำอาบท่าเตรียมเขาเตรียมของก็จะไปเลยนะครับไปเรื่อยๆ ครับผมติดตามเส้นทางครับผม พี่น้องครับ ออกมาจากตมฝั่งกัมพูชาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มุ่งหน้ายิงตรงอย่างเดียวเลยนะครับพี่น้อง ประมาณสิบกว่ากิโลได้อยู่มั้ง ไปครับติดตามเส้นทางครับผมตอนนี้อยู่ในฝั่งกัมพูชาเรียบร้อยนะครับผม ฝั่งกัมพูชาเรียบร้อยแล้วเด้อ อันนี้ที่ใหม่ครับเดี๋ยวจะพาไปลงที่ใหม่ สิบกว่าปีแล้วไม่ได้ไปตรงนี้ จำได้ป่ะเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เขาต้องตรงไปทั้งคุณเด้อพี่น้อง ปกติเขา เขาต้องแล่นวนไปตามเขาเนาะแต่ว่า โกดังเนี่ย ท่านจำได้ว่า ผมจำได้ว่าแลนสิบกว่าปีแล้วนะ สิบปีได้เลยอ่ะ จำได้ป่ะเนาะบัดนี้เนาะ เปลี่ยนแปลงถึงไหนเนาะนี่เนาะ นี่ครับเราต้องขึ้นตรงไปพี่ได้บัด ซึ่งทางนี้สิบสิบปีได้บ่ขาดเลยล่ะ พอเที่ยวมาสิบปีแล้วครับ เส้นนี้ที่จริงอะถ้าเกิดเลาะไปเรื่อยๆทะลุตาพญาเลยนะครับตาพญาออกนู่นแหละถ้าเกิดออกฝั่งไทยเฮา แต่อันนี้มันถนนอยู่ฝั่งฝั่งกัมพูชาเนาะพี่น้องเนาะกัมพูเดีย ไปครับตรงไปพุ่นละ เล่นไปขึ้นไปพี่น้อง ใกล้ไปใกล้ไป ลิบเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากเลยบาดในหนังผีขี่ข้าหอนหมาเลยทีเดียวครับผม โอ้โห ยังบ่เคิงเลยพี่น้องนี่ยังบ่เคิง ไปอีกครับ กัดกันเนาะยาพอไปบัด ไปแม่ไป นี่ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับ ตลาดนอกตัวเมืองเนาะ ตลาดในชนบท อะไรอย่างนี้นะครับตลาดริมทาง เล่นหายรีบๆเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮอดอยู่ อยู่ใส่เนาะบัดนี้เนาะ จำได้ว่าโอ้สิบปีก่อนน่ะพี่น้องเอ้ยนึกภาพเบิ่งเอาเถอะ มันมีโค้งคล้ายๆแบบนี้ท่าน ขึ้นเขามาสองลูกเลยได้ครับเนี่ย <laughs> พี่น้องเอ้ย แม่นมาเนาะนี่เนาะ แม่นอยู่หวะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องชะลอเบิ่งก่อน เดี๋ยวพันชะลอเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวขุ่นแห้งอยู่หม้องนี้ โอ้ไก่ ไกลจนใจหายหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยมองเนี่ย มองนี้คือดี แมน แมนอยู่แมนอยู่แมนอยู่พี่น้องโอ้ยเจ้านี่จังมาถือ อี โอ้ แมนแมนนี่หลี สิบกว่าปีเลยครับพี่น้องโกดังนี่ผมไม่เคยมาเลย <laughs> ไม่เคยเข้ามาไกลเลย โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปสอบถามเข้าเจ้ามึงก่อน แมนนี่หลีพี่น้อง เข้ามาตรงๆเลยว่าสั้นว่า โอเคครับสี่ไม่สี่มือบอกอยู่ แมนนี่หลีแมนนี่หลี
Give it to me like. I love you.
ครับพี่น้องครับ มาถึงแล้วครับผม แดนเศร้าหาจนพอ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวสุดท้ายลงเรียบร้อยเดี๋ยวกลับเดินทางกลับบ้านครับ ที่รับมาเมื่อวานแหละครับผม ตอนนี้ก็ส่งไปรีบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่นี่ก็สิกลับบ้านอย่างเดียวเลยพี่น้องกลับบ้านเพื่อที่จะเตรียมตัวไปกาญจนบุรีต่อเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ท่านก็สิขอโตลาพี่น้อง ครับสะพานขามมิตรภาพกัมพูชาเลยนะครับผมตรงนี้เลยล่ากันตรงนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อติดตามกดไลค์กดติดตามให้เจ้าพันช่องหน่อยๆนี่นะเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ